สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ สิบห้า ก่อนวันพุธเข้าหรือหลุดพี่น้อง ช่วงนี้ลาวพัฒนาหลุดนะคะทุกคน เอฟ ซี ขาหยุดก่อนนะคะทุกคนเราไม่ไหลนะคะทุกคนขาไหลพอดีพี่น้องพักผ่อนก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่พี่น้องขา เบิ่งหน้าปกจอบเบิ่งหน้าปกก่อนพี่น้องช่วงใดเขาก็ค่อยตาม นะคะช่วงไหนหลุดก็ ผ่านก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันที่ สิบห้า จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้สี่และศูนย์หลุดหมดทั้งเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน บอกไก่เลยพี่น้องมาสาม แปด หนึ่ง ห้า สามบิดจัดพี่น้องคะบอกเขาจะโตพี่น้อง ชอบสี่สามมาห้าสามนะคะทุกคนเอา ไปต่อรุ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ แต่ว่าใจก็อยากให้หยุดนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่นหลุดมาหลายมือแล้วพี่น้องสองมือต่อกันแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันที่สิบเจ็ดนะคะทุกท่านค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจก็ได้สามและแปดนะคะทุกคนทำบางคนก็บอกว่าถ้าหยุดถ้าหลุดทำไมไม่หยุดนะคะก็ ใจก็เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ถ้าไม่เข้า เอฟ ซี ก็หยุดได้นะคะ เรามาดูค่ะสามนะคะ เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าท่านชอบตัวเด่นสามค่ะสามเจ็ด สามหก สามแปด สามสี่ แปดนะคะ เอฟ ซี ขา แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดหก คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่สามแปดแปดสาม คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ใจชอบหกสามสามหกนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามใจนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เลขเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้อง เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นวันนี้อยู่ที่สามและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสามจะจับให้สามหนึ่งหนึ่งสามบ่ได้จับให้ถ้ามักก็ค่อยตามนะคะทุกคนแปดค่ะ แปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด จับให้ทั้งสองคู่นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับสามเจ็ดเจ็ดสาม สามสี่สี่สาม แปดห้าห้าแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด ใจหาความน่าจะเป็นบางไว้ให้นะคะทุกคนก็ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะทุกท่านค่ะค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ